วันนี้เราทำความสะอาดต้นไม้นะจ๊ะ นี่ พัฒนาอีกแล้ว พัฒนาต้นส้มโอจ้ะตัดทำสาวส้มโอนู่นคนตัด คุณสาเป็นคนตัดจ้า เราเป็นคนบอกคนบงการจ้ะ ตัดออกให้หมดเลยทางเนี้ย เออ ตัดให้มันเตียนไปเลย ตัดให้เป็นเตียนเตียนไปเลย เอาออกทิ้งมาข้างนอก เดี๋ยวได้มัด ใส่รถขยะไป ตัดเป็นกิ่งเล็กๆเล็กๆเล็กๆนี่เราตัดทำสาวใหม่จ้าทำสาวส้มโอ เข้าบ่นะ ถอยอีกถอยอีกเอาถอยออกมาให้มันตรงกันกับอันนั้นนะ ถ้าบ่ถอยแล้วมันบ่ถูกตรงที่แค้วมันนะมาฝั่งนี้ก็ได้ หันมาฝั่งนี้ก็ได้นี่พัฒนาหมู่บ้านหรือว่าพัฒนาหน้าบ้าน เอาดีๆ จับดีๆหน่อยนะ จับดีๆนะ ตัดได้เลย จะมีเสียงรถผ่านไปผ่านมานะจ๊ะ อะไรตกอีกแล้วอะอะไรตก เสียงป้องแรงแป้ง เสียงป้องแรงป้องแรงอยู่ เอามาค้างใส่ไฟอ่ะ ต้องขยับบันไดก่อนนะ ขยับบันไดก่อน ลงมาแล้วจ้า ขยับบันไดก่อนนะ หนีบไก่ปวดแขนเด้ หนีบไกลๆ อะ เนี่ย เออ ซุนเป็นอันว่าหักเลย ขยับบันไดก่อน ลงมาก่อน ลงมาก่อน วางอันนั้นลงมาก่อน